สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยกันค่ะ
เรื่องไม่ลับที่เราต้องคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือวันสำคัญที่จะชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทยอนาคตของรัฐบาลโดยเฉพาะการนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีวันนี้คงจะได้ลุ้นกันแล้วนะครับแต่หลายคนก็คุยกันเยอะเหลือเกินมติเจ็ดสองบ้างแหละมติหก หกเท่าไหร่นะหก หกสี่หกสามบ้างแหละแล้วก็โอ้ยคุณดาวกันไปต่างๆนานาทั้งๆที่วันนี้เดี๋ยวก็รู้กันอยู่แล้วและทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เราเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าถ้ากรณีนายกเศรษฐาหลุดเก้าอี้ก็ยังสามารถรักนั่งรักษาการนายกได้อันนี้ฟังจากอาจารย์วิษณุเครืองามแต่คราวนี้สิ่งที่อาจารย์วิษณุเนี่ยบอกไม่เต็มปากเต็มคำเหมือนแกขีดเส้นใต้คำว่า
หกสาม
บอกไม่รอดก็ประหลาด รอดแน่ๆก็พูดไม่ได้อันนี้แหละมีนัยยะสำคัญอะไรครับอาจารย์
เอาก็บอกว่าถ้าบอกว่าไม่รอดก็ประหลาดก็แปลว่า ก็เขาจะรอดแล้วมาพูดว่าไม่รอดมันก็ประหลาดก็แสดงว่าอาจารย์วิษณุเหมือนกับใบ้ว่าน่าจะรอด
อืม
แต่ในขณะเดียวกันในเมื่อศาลยังไม่ได้ประกาศศาลไม่ได้ตัดสินมาพูดว่าเขารอดมันก็ไม่ถูกต้องมันต้องเป็นกระบวนการของศาลแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นข่าวลือตามที่ต๊อบพูดมาเมื่อกี้พี่ก็งงมาก
ไม่ได้ไม่ถูกต้องอืม
แม้เป็นฉากๆเลยนะ
ใช่
รอบแรกห้าสี่นะคะคือผิดห้าไม่ผิดสี่ต่อมา พลิกกลับเป็นห้าสี่ ก็คือเอ่อที่ห้าสี่พลิกกลับเป็นสี่ห้า
อ่า
ก็คือผิดสี่ไม่ผิดห้า ต่อมาเป็นหกสามก็แปลว่าไม่ผิดหกผิดสาม ต่อมาล่าสุดกลายเป็นเจ็ดสองแปลว่าเจ็ดเนี่ยไม่ผิดสองผิด เอาเป็นว่าถ้าดูจากกระแสการวิเคราะห์และวิแคะนะครับดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนั้นจะคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยต่อไป
อืมแปลว่ามีแนวโน้มเพราะเมื่อกี้ที่ที่อาจารย์พูดมาเนี่ย พูดมติออกมาขนาดนี้นั่นก็แปลว่า นายกเศรษฐาอาจจะได้นั่งนายกต่อเงินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตก็คงจะได้เดินหน้าต่อ
ก็มีบันไดไม่มีบันไดจะลงแล้วล่ะ
โอ
แต่จริงๆพี่ก็แปลกใจนะแต่เพราะว่าตามที่เขาพูดกัน
้
เขาบอกว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาต้องมาคุยกันตอนเช้าแล้วก็มาถกอภิปรายกันแล้วก็จะไปเขียนใช่ไหมครับ คำตัดสินของแต่ละคนแล้วจึงจะมาเขียนรวมถึงจะไปอ่านตอนบ่ายเอ๊ะก็ในเมื่อเขายังไม่ได้ประชุมของเช้าวันที่สิบสี่เลย
อืมอืม
และไอ้ข่าวลือสี่ห้าห้าสี่หกสามสองเจ็ดสองเนี่ยมันมาได้อย่างไรนะครับแต่มันจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราดูการวิเคราะห์วิเคราะห์เนี่ยนะคะดูเหมือนว่าเสียงมันไปทางรอดมากกว่า
อืม อืมถ้าไม่รอดเนี่ยอาจารย์คิดว่าทางกลุ่มพรรคสีส้มหรือด้อมส้มเนี่ยจะมีปฏิกิริยาใดๆหรือเปล่าทั้งรอดและไม่รอด
ถ้าเกิดว่ารอด เขาก็อาจจะบอกว่าเนี่ย แสดงว่าพรรคเขาโดนกลั่นแกล้งเพราะเขาไม่รอดไงใช่ไหมแต่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคสีแดงรอดนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่รอดเขาก็จะต้องด่าว่าเห็นแล้วยังว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีไว้แล้วในที่สุดเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อการละเมิดสิทธิผู้เลือกตั้ง
อืม
ตัวเขาเองสิบสี่ล้านเสียงโดนยุบนี่เพื่อไทยเขาก็สิบล้านเสียง
อืม
แต่ว่าแล้วก็นายกเนี่ยก็มาจากสสและสวช่วยกันเลือกซึ่งถือว่าเป็นการยึดโยงกับประชาชนเสร็จแล้วเก้าคนเก้าคนจะมาจัดการกับเศรษฐาได้อย่างไรก็เป็นเรื่องซ้ำกับสิ่งที่เขาเกิดขึ้น
อืม อ่า ครับครับอ้าวแน่นอนว่าเรื่องจริยธรรมตรงนี้เนี่ยอันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจผมเห็นใน Space Bar เนี่ยเว็บไซต์เนี่ยเขารวบรวมมาพูดถึงใครเป็นนายกสำรองเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังให้อาจารย์เสรีดูสิครับว่าอาจารย์จะมองเกมนี้ยังไงนี่คือสูตรลับเศรษฐาแก้เกมเขาบอกว่าทางเพื่อไทยเนี่ยนะฮะคุณเศรษฐาทวีสิน โดยเฉพาะสิ่งที่คุณวิษณุเครืองามนะฮะชี้ช่องว่าจะ return นายกก็ต้องดูคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแบบแนบท้ายว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตราใดหรือไม่หากไม่ขัดยังคงสถานะแคนดิเดตนายกให้สภาโหวตได้อีกครั้งถูกต้องไหม
อ่ะข้อนี้นะพี่จะบอกให้ว่า ถ้ากฎหมายไม่ได้ชี้ชัดว่าห้ามกลับเข้ามาแล้วโหวตอีกครั้งพี่ก็ถามในแง่สำนึก
ครับ
ก็ในเมื่อคุณเศรษฐาถ้าไม่รอดไม่รอดเพราะอะไรไม่รอดเพราะไปตั้งคนที่มีปัญหาจริยธรรม
อืม
ไม่รอดเพราะไปตั้งคนที่มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตมาเป็นรัฐมนตรีแล้วเหล่าบรรดาสสในสภายังคงจะเลือกคนเหล่านี้ไอ้คนคนนี้อีกหรืออ่ะอันนี้ในกรณีที่หมายความว่าเสนอคุณเศรษฐากลับเข้ามานะถ้าหากว่าศาลไม่ได้ยืนยันว่าเอ้ยต้องห้ามแล้วนะมาไม่ได้
ครับ อือฮึ
เอากลับคืนมา ประชาชนก็ต้องคำถามว่าเอ้าก็คนคนนี้ไปเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ที่เขาไปก็เพราะเขาไปตั้งคนที่มีปัญหาจริยธรรมไม่ใช่เหรอก็ตั้งคนที่มีปัญหาความซื่อสัตย์ไม่ใช่เหรอแล้วสภาเนี่ยโดยสสในสภาจะหนุนคนอย่างนี้เหรอคำถามเกิดขึ้นแน่นอน
ตั้งคนใช่ อืมอ่าอันนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่ไม่ สามารถจะอยู่ได้ก็ต้องลำดับ ที่คุณชัยเกษมนิติสิริ
ซึ่งอาการไม่ดี
ซึ่ง มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ส่วนแพทองธารชินวัตรจุดชี้ขาดอยู่ที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์
อ่าถูกต้องเพราะแม่เขาเองไม่พร้อมที่ให้ลูกเขามาเผชิญ
อ่า จะไฟเขียวหรือไม่ อ่าเขาบอกว่ามีบทเรียนมาแล้วทั้งในอดีตทั้งทักษิณยิ่งลักษณ์ที่เป็นสายล่อฟ้าและน้ำผึ้งหยดเดียว
คือจริงๆแล้วจะบอกให้นะว่าคุณทักษิณเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตแต่ถ้าพูดถึงความเก่งคุณทักษิณมีอยู่ในตัว
ครับ
แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเราไปเปิดใน Google เปิดเขาว่าอะไรแล้วจะเจอชื่อเขาขณะเดียวกันคุณแพทองธารตั้งแต่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะในขณะเดียวกันก็มีแผลเรื่องการไม่ใช่คนเรียนเก่งอะไรเพราะการสอบเข้าจุฬาก็มีปัญหาที่ยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้และคำพูดคำจาแต่ละครั้งแต่ละครานั้นก็ไม่ได้แสดงถึงความมีสติปัญญาเท่าไหร่นัก
ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วการหาเสียงที่คนเอามาล้อกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็เป็นการหาเสียงที่แสดงให้เห็นถึงการพูดไม่จริง
อืม
ลดทันที
อ่า
ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่าใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เลย
ไฟ อ่าน้อง <laughs> อ่า
ตอบคำว่าทันทีแปลว่าอะไร
อืม
แล้วตรงนี้มันจะปีแล้ว
เข้ามาปุ๊บก็ทำได้เลยครับ
มันทันทีไหมล่ะ แล้วตกลงมันลดไหม
อืมยังไม่ลด
ค่าแก๊สลดไหม
อ่า
น้ำมันลดไหม
ยังไม่ลด
เออไฟฟ้าลดไหม
มีแต่จะตรึงเอาไว้
มีแต่จะขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคุณแพทองธารมาเนี่ยหนึ่งการพูดจาหาเสียงลีลาในการหาเสียงบาดแผลในเรื่องการสอบเข้าการให้สัมภาษณ์ที่พลาดไปหลายหนและในขณะเดียวกันการทำงานเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งจริงๆพี่เชื่อว่าคุณทักษิณตั้งใจจะให้เป็นผลงานที่จะสร้างความน่าเชื่อถือและความชื่นชมให้คุณแพทองธารแต่ปรากฏว่าล้มเหลว
อ่า อ่า ทีนี้ที่ประเด็นที่น่าสนใจคือกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยเรื่องของการ ขัดต่อสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ อันนี้ในประเด็นที่หนึ่งนะครับ
อืม
และทีนี้ ถ้าถามถึงคู่ชิงอย่างพิธานี่แน่นอนว่าหมดสิทธิ์ชิงนายกไปแล้ว
มาไม่ได้แล้ว
นะหลังถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปียุบก้าวไกล
อ่า อ่า
คนที่มีโอกาสมากที่สุดนะ ก็คือภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลจะยอมโดนเพื่อไทยขี่คอหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยนะครับสมมุติว่าคุณอนุทินได้มาจริงๆ การบริหารราชการนั้นก็จะต้องมีปัญหาถ้าหากแม้นว่าคุณอนุทินอยากจะทำอะไรที่ขัดใจพรรคเพื่อไทยเพราะคะแนนเสียงพรรคเพื่อไทยเป็นสองเท่าของภูมิใจไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะบีบบังคับให้คุณอนุทินทำอะไรบางอย่างที่ตามใจเพื่อไทยแต่ขัดใจคุณอนุทินบ้างหรือเปล่า
อือฮึ ครับ ก็ต้องต่อรอง
กรณีอย่างนี้มันมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะว่าการที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันโดนเสียงข้างมากขี่คอได้อยู่แล้ว
อ่าส่วน บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเขาบอกว่าใจพร้อมกายพร้อมแต่โอกาสมาไม่ถึง
อันนี้พี่ก็สงสารท่านนะข่าวก็ลือว่าท่านทะเยอทะยานท่านยังมีความหวังท่านยังอยากเป็นนะนี่คือข่าวที่พูดถึงท่านแต่ในขณะเดียวกันบทบาทของท่านทางการเมืองตั้งแต่วันที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ต้ม ตกน้ำไปไหนก็ไม่รู้เพราะว่าแม้แต่วันที่โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นท่านก็ไม่ได้ไปและหลังจากนั้นบทบาททางการเมืองท่านก็ไม่ชัดเจน
อืมหายไปเลย อ่า ครับ
แม้ว่าท่านจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่ข่าวคราวเกี่ยวกับพลังประชารัฐนั้นมันไปตกที่คุณธรรมนัสซะเป็นส่วนใหญ่
อืมอ้าวเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับแล้วเผลอๆเขาบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะหลุดสสหลุดครม.ด้วย นะ
ก็ไม่รู้ถ้าเกิดเขาไม่พอใจกันก็จะออกเพราะอย่าลืมนะคุณทักษิณเคยพูดว่าคนที่บ้านป่านะวุ่นวาย
อ่าเพราะผลพวงจากสี่สิบสวไง
อ่านั่นแหละ
ใช่ไหม สายบ้านป่าไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญฟันเศรษฐา
อ่าเนี่ยแหละเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนในบ้านป่านั่นแหละเป็นคนวุ่นวายคุณทักษิณพูดเอง
อ่าเอาละเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยคุณพีรพันธ์นี่ก็ ดี เอ็น เอ บิ๊กตู่
โอ้ยไม่ต้องเลยคุณพีรพันธ์สามสิบหกเขาไม่มีใครเขาเป็นหรอก
อืม แต่คงจะส้มหล่นมาถึงก็คงยาก
ไม่มีทางเอาเป็นว่าคุณอนุทินได้ก็บุญแล้ว
อ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะมีความคืบหน้าติดตามพร้อมกันนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ